การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดกาญจนบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่ 1 มนต์เสน่ห์เมืองกาญจน์
หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง มนต์เสน่ห์เมืองกาญจน์กับศาสตร์พระราชา โครงการห้วยองคต อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระราชทานพระราชดำริเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2533 ความโดยสรุปว่า ให้ดำเนินการพัฒนาฟื้นฟูพื้นที่บริเวณตำบลหนองปรือ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันอยู่ในอำเภอเมืองหนองปรือ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนเป็นอย่างดี โครงการหลวงห้วยเขย่ง เริ่มดำเนินงานปีพุทธศักราช 2512 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ก่อตั้งโครงการหลวง หลังจากเสด็จเยี่ยมหมู่บ้านชาวเขาในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วพบว่า 1. ชาวเขาดำรงชีวิตแบบดั้งเดิม เร่ร่อน ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ 2. ยากจน ขาดความรู้ สุขภาพอนามัยไม่ดี 3. ปลูกฝิ่นทำไร่ โดยวิธีโค่นต้นไม้ ถากถางเผาป่า 4. ขาดความรู้ในการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดิน ป่า และน้ำ โดยนำองค์ความรู้จากโครงการหลวงในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ และขยายผลไปสู่ชุมชนบนพื้นที่สูงของประเทศ จำนวน 24 แห่ง ใน 7 จังหวัด และจังหวัดกาญจนบุรี คือพื้นที่ตำบลห้วยเขย่ง